สวัสดีครับ ลุงเจริญมาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ใส่ไมค์แล้วเสียงดังแล้วเสียไมค์เมื่อกี้อัดไปคลิปหนึ่งโอ้โหพูดไป พูดไปเยอะเหมือนกันนะแต่พูดเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย แต่ว่า ลืมเปิดไมค์เปิดไมค์มันเสียงเบาใช่ป่ะลุงเจริญก็เลย เอาไมค์มาไปยืมไมค์เข้ามาแล้วก็ซื้อถ่าน แล้วก็ปิดโหมดเครื่องบินปิดโหมดเครื่องบินเสร็จ อันนี้ไม่ได้เปิดไม่ไม่ได้เปิดบลูทูธไง เฮ้ยไม่ได้เขาเรียกเปิดอะไรนะบลูทูธเออใช่ไม่ได้เปิดบลูทูธก็เลยโอ้โหพูดไปเยอะพูดโอ้ยตั้งใจพูดมากเลยพูดดีมากเลยแต่ว่า มันไม่ได้ยินเสียงเอาออกมาแล้วโอ้โหเสียดายนะมานั่งร้องไห้แต่ไม่เป็นไรครับทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดพลาดได้ผิดพลาดได้ มันอะไรที่เกิดขึ้นแล้วผิดพลาดอะเราไม่ต้องไปบ่นมัน บ่นมันแล้วก็จะเครียดเดี๋ยวก็จะยิ้มไม่ออกฮะยิ้มมันยิ้มกับปัญหาอะไรมาถาโถมเข้ามาแล้วก็ยิ้มเหมือนลุงพลเรานั่นแหละ ลุงพลเรามี เขาก็บอกว่าให้นิ่งๆไว้เฉยๆไว้ก่อนมันจะมีปัญหาถาโถมออกมาอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายเมื่อวานก็ฟังลุงคนอะไรลุงมงคลกกอกอ่ะ พูดชัดขึ้นมานะลุงมงคลกกอก <laughs> ลุงมงคลกกอกพูดชัดเข้ามาหน่อยละอืม มันไปไประนองยะละระยองยะลาไประนองระยองยะลาลุงมงคลกกอก <laughs> พูดช้าเออโอเคครับ มาเข้าเรื่องแล้วครับเรื่องของลุงพลเราตอนนี้ FC ของลุงพลเราก็ต้องทำ ทำใจอะรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนลุ้นลุ้นนะครับมันไม่มีอะไรมากมายหรอกจากคนธรรมดาจากคนที่เออคนกรีดยงกรีดยางสวนยางธรรมดาก็กลายไปเรื่องราวใหญ่โตกลายดังเป็นคนดังระดับประเทศจากคดีน้องชมพู่เป็นคดีลุงพล เออเป็นคดีนักข่าวเยอะแยะมากมายฟ้องกันรวมมาถึงยูทูบเบอร์เออ เออคนโน้นก็เป็นอย่างนั้นคนนี้ก็อย่างนั้นคนโน้นก็ดีคนนี้ก็ดีเออต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเขาเองเป็นคนดี ครับเขาคิดว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีคำกล่าวว่าคนเราทุกคนทุกคนเลยนะในโลกนี้นะ คนเราทุกคน คิดว่าตัวเองเป็นคนดี <laughs> คนคนเราทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วไปว่าให้คนอื่นไม่ดี ทำไมคนนี้ไม่ทำอย่างโน้นทำไมคนโน้นไม่ทำอย่างนี้ซื้อที่ขายที่ทำไมไม่ซื้อบ้านไปซื้อรถทำไมเออถูกหวยเงินเดี๋ยวมันเงินมันก็หมดเออเขาใส่ทองก็ว่าทองเก๊ <laughs> มันอย่างนั้นแหละครับมัน คนเรามันจะส่วนมากมันจะทุกข์ใจเรื่องเขาชาวบ้านนะ มันมันเป็นทุกคนละไม่ว่ากันไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละเหมือนกันครับ เข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดี ก็เหมือนเหมือนยังไงอ่ะเหมือนที่พูดเมื่อวานอ่ะ พูดคลิปไหนเนาะ เขาบอกว่าโลกโลกนี้คือละครไงเหมือนตัวเราเหมือนละครคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นพระเอกนางเอกนะครับแล้วคนอื่นอ่ะเป็นคนไม่ดีหมดแหละ แต่ที่จริงมันเป็นมันเป็นมันเป็นสัจธรรมมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของมนุษย์เราเป็นธรรมชาติของคนเราการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยอืม ที่จริงอ่ะลุงเจริญอ่ะ ออกคลิปไปอะไรนะ ออกคลิปนู่นคลิป เป็นอะไรนะทำเครื่องมือ เครื่องปีนต้นมะพร้าวทำเหล็กดัดทำอะไรทำนู่นทำนี่ แล้วก็มันขี้เกียจทำ ขี้เกียจทำเป็นคนขี้เกียจ มันขี้เกียจทำแต่ก็ลุงเจริญขี้ไม่ใช่ว่าขี้เกียจมากมายขี้เกียจทำกระจุกกระจิกเนี่ยทำ อะไรว่าตื่นมาก็ไม่เก็บที่นอนอะไรในรถก็รกลุงลังห้องนอนอะไรกองขวดเขิดอะไรกองกระจุกกระจิกแล้วก็ฝุ่นก็เกาะห้องเราอยู่ทุกวันนะบนโต๊ะเนี่ยฝุ่นเต็มเลย <laughs> เป็นยังไงอย่างนั้นนะมาลุงเจริญเป็นอย่างนี้นะห้องนอนนะ คำกล่าวที่ว่าเขาถ้าอยากเห็นห้องนอนสาวๆนะให้ไปดูในรถถ้ารถรกก็จะรกเขาพูดกันนะ <laughs> เออ ทีนี้ลุงเจริญลงมา ไปไปไปฟังใน YouTube มานี่แหละเขาบอกว่า ถ้าคุณขี้เกียจสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นก่อนอย่างเช่นชามกองโต แล้วก็แช่ผ้าไว้สามวันสี่วันเหม็นเน่าแล้วก็ไอ้ไอ้ที่นอนนะไม่เก็บผ้ากองยังไงอย่างนั้นล่ะของถอดตรงไหนทิ้งตรงนั้นอ่ะสเปสปะ ให้เราจัดระเบียบเรียบร้อยพวกนี้ก่อนแล้วมันจะสบายใจแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเรามีค่าเอ้ยวันนี้ฉันทำประโยชน์แล้ววันนี้ฉันทำดีจิตใจมันก็จะสบายโล่งขึ้นเขาว่าคนเราถ้าได้ทำดีอ่ะ ทำความดีจิตใจมันจะมีความสุขเขาเรียกว่ากุศลกุศลแห่งความดีอะไรก็ได้ที่เป็นคนดีนะที่เป็นทำความดีนะ ตื่นนอนมาปัดที่นอนเก็บนู่นเก็บนี่พับผ้าให้เป็นระเบียบอย่ากองนะจิตใจแล้วก็สบายแล้วสบายแล้วก็จะดีเออผ้าชามกองโตอยู่ในนั้นกินวางกินวางกินวางไม่ล้างไอ้ ในซิงค์ตะกร้านั้นเน่าอันนี้ลุงเจริญนะคนอื่น <laughs> คนอื่นไม่เป็นหรอก ในซิงค์ตะกร้ามีข้าวเน่า อะไรเนี่ยโอ้โหหลายวันละชามก็กองกองกองเออ เราไปได้ความรู้มาจากอันนี้เราบอกขี้เกียจสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นก่อนแล้วก็ล้างเนี่ยเขาบอกวิธีล้างจานเนี่ย <laughs> บอกว่าเอาเอาเศษอาหารออกก่อนติ๊ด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 มันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นประโยชน์นะเขาเล่าให้เราฟัง เอาเศษอาหารออกก่อนแล้วมาล้างน้ำเปล่าแล้วก็มาล้างน้ำยาเออเออทำแล้วมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ล้างจานมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่มันมันหนักอยู่ในใจติดอยู่ที่ความขี้เกียจเราผ้าก็เหมือนกันแช่ไว้สองวันสามวันเน่า ขึ้น ผ้าเน่าโอ้ยเหม็นเหม็นเอามาซักตากไม่ไปตากไม่แห้งเอาลงมายิ่งหนักใหญ่เลย เหม็นมากๆเลยโอ้โหบ่นนะเหม็นอะไรเหม็นอะไรที่ไหนได้ไปเหม็นผ้าตัวเองตากไม่แห้งแล้วเก็บมาไว้เก็บมาไว้ในบ้านอืม มันก็เป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องมัน พูดพูดเรื่องลุงพลไปไหนนะข้ามมาในละลุงพลก็ เมื่อวานฟังลุงพลกกอกเนาะโอ้ประทับใจ วันนี้รออยู่ไม่รู้วันนี้มาอย่างเนี่ยวันนี้เก้าโมงครึ่ง ก็ปิดโหมดเครื่องบินไว้อยู่ปิดโหมดเครื่องบินไว้บางทีอัดเนี้ย อัดคลิปอัดวิดีโอเนี่ย มันก็มีโทรศัพท์เข้ามาข้อความมั่งติ้งอะไรมั่งโทรศัพท์เข้ามามั่งไอ้ <laughs> บันทึกวิดีโอเราก็หลุดไปเลยมานะ อืม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องขี้เกียจเนาะพูดถึงคนดีคนเราเป็นคนดีทุกคนเนี่ย ลุงเจริญก็อยากจะอยากจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างเนาะพูดเรื่องอะไร พูดเรื่องไอ้เนี่ย พูดเรื่องลุงพลก็ลามมาอย่างเงี้ยอย่าบ่น <laughs> อย่าบ่นลุงเจริญนะลุงเจริญมันมัน มันพูดเขายังว่าพูดพูดไม่ ถ้าความรู้เรื่องลุงพลเนี่ย ลุงเจริญสู้คนอื่นไม่ได้ไง พูดไม่เก่งพูดสู้ไม่ได้แล้วก็ด่าไม่เป็นด่าถ้ากลัวเขาจะฟ้องเป็นคนขี้กลัวกลัวมากเลยกลัวกลัว กลัวเขาจะฟ้องกลัวจะมีเรื่องมีนู่นนี่นั่นนะเอ้ยกลัว เป็นคนไม่เคยมีเรื่องกับใครเขามาหาเรื่องก็กลัวอืมเขาบอกว่าเออไปพูดถึงความกลัวก็เคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าคุณกลัวสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นก่อน ผีดุตรงไหนอ่ะไปเลยไปตรงนั้นเลย ตีสามตีสี่ไปเลยถ้าคุณคุณเป็นคนกลัวผีมากๆเลยนะ ไปเข้าไปเลยให้รู้ไปเลยมีจริงไม่มี อืม มันมันจะได้รู้ว่าลุงเจริญก็ทำมาแต่ก่อนเนาะผีตรงนั้นดุมากเขาว่าอยู่บ้านนอกแล้วก็ตรงนั้นอ่ะต้นไม้ไผ่อ่ะเขาจะว่ามีผีโหนมาเที่ยวมาดึกๆมีผีโหนไฟฟ้าไม่มี ลุงเจริญก็เขาได้ยินมาเขาว่า กลัวตรงไหนให้ไปตรงนั้นเหมือนกับขี้เกียจอะไรมากที่สุดให้ทำมันนั้นก่อนลุงเจริญเข้าไปถือค้อนไม้ถือค้อนไม้อันไปตีไม้ไผ่มามามาผีเหมือนคนบ้าออกมาก็ไม่มีเออตั้งแต่นั้นมาไม่ไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ก็ยังกลัวอยู่ กลัวถ้าเวลาอยู่คนเดียวก็กลัวอยู่ผีนะถ้าอยู่ที่เงียบๆนะถ้าคิดนะ คิดก็กลัวไม่คิดก็ไม่กลัวเพราะว่าคนเรามันเริ่มที่ความคิดอ่ะมันเกิดมาจากความคิดหมดแหละถ้าเราคิดอะไรก็กลัวสิ่งนั้น ถ้าเราคิดถ้าเราคิดอยากได้อะไรเราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ คนเราเขาว่ามีแก้วสารพัดนึกในตัว ถ้าเราอยากได้อะไรนะเราจะได้ตามสิ่งที่เราปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสมมุติว่าเราอยากได้รถกระบะสักคันหนึ่งนะเราจะคิดคิดคิดหรือว่าตอนเป็นเด็กๆอ่ะเราคิดอยากได้อะไรฝันอยากเป็นอะไร พอโตเรามาเราก็เป็นอย่างนั้นนะ เหมือนเราอยากได้รถกระบะสักคันหนึ่ง <laughs> ลุงเจริญเนาะอยากได้รถกระบะมือสองสักคันนึงทำยังไงเนาะกระบะสี่ประตูแต่เคยซื้อรถป้ายแดงมาแล้วตอนหลังนี่มาขายไปก็เลยอยากความฝันอยากได้รถมือสอง ก็ได้จริงๆ ฝันแค่เราคิดไป พอมันอันได้จริงๆไอ้ที่จริงฝันได้อะฝันว่าถูกหวยนะ เฮ้ยกูถูกหวยรางวัลที่สองแล้วจะซื้อรถมือสองสักคันนะ ถูกหวยรางวัลที่สองห้าใบจะซื้อมือสองสักคันเอ๊ะมันฝันยังไง เขาบอกโอ้ยฝันทั้งทีมาฝันอะไร ฝันอยากได้รถมือที่สองเขาบอกคนเราอ่ะมีแก้วสารพัดนึกในตัวถ้าคุณอยากได้อะไรมันจะเป็นไปสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำไมคนอื่นทำได้เออเหมือน YouTube เนี่ยเราไปนั่งดูคนอื่นทำไมไปนั่งชมคนอื่นทำไมไปดูให้เขาได้เงินทำไมแต่เราก็ต้องดูช่วยนะแต่ลุงเจริญดู YouTube ใครนี่ดู โฆษณาจนจบเลยนะโฆษณาจนจบนะอย่างน้อยๆก็จบคลิปหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันเป็น มันเป็น น้ำใจเนาะเขาให้ความรู้เราเราก็ต้องช่วยเขาดูโฆษณานะ มันก็จึงเป็นที่มาว่าเออมันต้องพัฒนาตัวเองเราก็ดูเขาเขาทำได้เราก็ทำได้ เพราะว่า พระเจ้าให้มาหนึ่งสมองสองมือเท่ากันหนึ่งสมองสองมือเท่ากันเขาทำสิ่งไหนได้นะก็ทำสิ่งนั้นได้ ก็เหมือนกล่าวไว้คลิปหนึ่งอ่ะกล่าวลุงเจริญพูดไว้ก็ได้จำมาได้มาจาก YouTube นะบอกว่าไม่มี ไม่ไม่มีอะไรที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คนคนหนึ่งทำได้ แล้วคนอีกคนหนึ่งจะทำไม่ได้นี่ไงนี่ไงมันเป็นแรงบันดาลใจไงเออเราต้องทำ ทำได้นะเราต้องทำได้นะเราต้องทำได้นะทำแล้วออกมาดีไม่ดีช่างมันนะเออจะมาพูดเนี่ยดีไม่ดีช่างมันนะใครไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรแต่ลุงเจริญมี เอฟ ซี แล้วสองร้อยกว่าคนผู้ติดตามลุงเจริญก็ดีใจขนาดนี้ดีใจมากเลยมีความสุขมากเลย มันเป็นที่แสดงออก เอฟ ซี ลุงเจริญทุกคนเนี่ยก็เหมือนคุณครูนะเหมือนคุณครูนะเหมือนผู้มีพระคุณนะเหมือนครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์เขาบอกว่าคุณเนี่ยคือนักเรียนคุณนี่คือนักเรียนคุณคือดาราคุณคืออะไร ทุกวันเนี่ยคุณเหมือนอยู่ในห้องทดลองยิ่งใหญ่ลุงยองห้องเรียนแห่งชีวิต ห้องเรียนอันยิ่งใหญ่แห่งชีวิต เพราะเราไม่รู้จะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่เขาบอกว่าระหว่างวันพรุ่งนี้กับความตายไม่รู้อะไรจะมาจะมาถึงก่อนกันเขาจึงบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดวันนี้ถ้าคุณทำอะไรได้ก็ทำให้ดีที่สุดคิดทำในสิ่งที่ดีทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะมันเป็นที่มามันมาคำคำทุกคำมันมีที่มาหมดเลยนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ดีกว่าเมื่อวานเอออย่าอยู่นิ่งดูได้ ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเด้อคำโบราณนะว่าคนไม่รู้คนสมัยนี้ได้ยินหรือเปล่า เหมือนกับเราอยู่ทุกวันเนี่ยเราอยู่บนโลกเนี่ยเราอาศัยอยู่บนโลกเนี่ย เราก็ต้องดูแลดูแลช่วยดูแลโลกให้มันแล้วก็ไม่ถึงกับเวอร์ถึงกับเป็นไอ้ไอ้คนอะไรนะ เป็นคลั่งขนาดเหมือนเขาหรอกเหมือนกับอะไรนะเราก็ดูเป็นกลางๆไปไงข้างโลกข้างนู้นข้างนึงเราไม่ต้องเขาเรียกว่าคนอะไรนะคน ข้างข้างข้างอะไรนะข้างชาติข้างเออไม่ต้องพูดมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนด่าครับแล้วก็ต้องดูแล ขั้นแรกเขาบอกว่าดูแลตัวเองให้ดีก่อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อนดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะร่างกายนี้อ่ะได้ยินคนหลายคนพูดว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเออปล่อยผมเผ้าลุงลังหัวขาว <laughs> ไม่ยอมกอกไม่ยอมยอมแต่งตัวทำไมอ่ะร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวเราก็ไปแล้วอันนี้คิดคิดถูกต้องแล้วครับร่างกายไม่ใช่ของเราร่างกายไม่ใช่ของเราเราต้องดูแลให้ดีที่สุดอะไรสิ่งไม่ดีอย่าเข้าไปเออแต่ก่อนลุงเจริญนะกินเหล้าขาวทุกวันตอนเช้าก็กินกินเครื่องดื่มยาชูกำลังทุกวันนะวันละห้าหกขวดก็กินกินแล้วก็ปวดท้องกินเหล้าก็หน้าสาขึ้นเหล้าแล้วก็ คนก็ด่าไปไหนคนก็รังเกียจเออช่างขี้เมาช่างขี้เมาลุงเจริญก็คิดคิดได้เออเลิกดีกว่าเว้ยทำชีวิตให้เป็นประโยชน์ฟังพระมั่งอ่านหนังสือมั่งอะไรมั่งทำตัวให้เป็นประโยชน์มันก็มันก็เนี่ยคิดได้จึงเปลี่ยนแปลงตัวเองมานะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองมาแล้วก็เป็นโอกาสดีมากเลยที่สมัยนี้เนาะถ้าสมัยก่อนมันมีก็ดีละสมัยนี้มันมี YouTube ไง มันพูดพูดแล้วคราวก่อนละ YouTube หรือว่า Facebook YouTube YouTube นี่ดีกว่าเพราะเราอัดคลิปลงได้ มันเป็น มันเหมือนเราเป็นเจ้าของทีวีช่องหนึ่งอะ เหมือนเราเป็นเจ้าของทีวีช่องหนึ่งเลยเพราะว่า เราเป็น เมื่อกี้พูดอะไรนะเราเป็นเราเป็นเหมือนดาราเหมือนอะไรเนี่ยถ้าเราทำผิดอะไรนะมันก็จะออกสื่อออกนู่นออกนี่ถ้าทำดีไม่มีใครเห็นนะถ้าทำไม่ดีปุ๊บนะดังบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับเลยนั่นแหละเชื้อมันเหมือนเชื้ออะไรนะเหมือนเชื้อไวรัสโคโรนาถ้าสิ่งไม่ดีนี่มันจะไปไวถ้าความรู้ดีๆเนี่ยไม่ค่อยมีถ้าคนไปฟังสิ่งดีๆอ่ะฟังอย่างเจริญพูดเนี่ยคนไม่อยากฟังกันเบื่อ ไปดีกว่าไปที่ด่ากันจงเจงจงเจงวงเวงเวงโอ้ยนั่นคนไลค์ดูเหมือนใครนะที่ด่าบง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 อ่ะ คนไลค์ดูกันเยอะแยะคนเข้าดูกันเยอะแยะถ้าพูดเรื่องดีๆมันไม่ค่อยมีใครนั่นแต่เหมือนกันชวนไปวัดก็ขี้เกียจไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลุงเจริญอีกคนหนึ่งนะทุกวันนี้ยังเป็นนะ แฟนน่ะป้าซ้อยน่ะชวนไปวัดตอนเช้าขี้เกียจไปไม่อยากไปขี้เกียจอ้างดูกันอ้างนี่ถ้าทำในสิ่งดีๆไม่อยากไปนะเออถ้าใช้ไปนู่นกินนี่อยากไปถ้าเขาบอกให้กินน้ำดีๆนะน้ำดีนี้น้ำอร่อยนะน้ำนู่นน้ำไม่อยากกินถ้ากินเป๊ปซี่นี่เขาซื้อมาเลี้ยงก็ชื่นใจดีใจ ชื่นใจดีใจเออเขาว่า อยากเลี้ยงอยากนู่นอยากที่เออไปไหนก็อยากแต่ก่อนเป็นช่างไปทำเหล็กดัดบ้านไหนนะเขาบอกว่าถ้าไปทำงานบ้านนี้นะเขาบอกว่า ถ้าเขาเลี้ยงซื้อเครื่องดื่มยาชูกำลังมาเนี่ยซื้อกระทิงแดงซื้อไอ้พวกนี้ว่าก็จะดีใจซื้อเป๊ปซี่มาให้ก็จะดีใจได้กินแล้วเอ้ยชื่นใจเออมีความสุขอยากกินของฟรี <laughs> อยากได้ของฟรีที่เองตัวจริงมีเงินก็ไม่อยากซื้อไม่ซื้อกินนะกินเหมือนกันแต่ว่าถ้าได้มามันของฟรีมันก็ดีมันเป็นความคิดที่อยากได้อยากได้ของคนนู้นอยากได้ของคนนี้อยากได้ของฟรี แต่ที่จริงอ่ะอยากได้ของฟรีมันก็ดีแต่ในทางนั้นในหลักการมันอ่ะไม่ดี หลักการของพระพุทธศาสนา หรือว่า ของฝรั่งเหมือนกันของฝรั่งเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ต้องการสิ่งไหนคุณอย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นนะ พระพุทธศาสนาก็ยิ่งยิ่งให้ยิ่งได้อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยยิ่งได้ถ้ายิ่งไปแช่งเขาแล้วยิ่งไม่ได้ เหมือนกับคนทำดีเนี่ยเหมือนกับคลิปลุงพลเนี่ยดูดิคนอยากให้ลุงพลติดคุกอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่กายไปมาลุงพลได้ดีได้ดิบได้ดีเอาไปเอามาก็มาอิจฉากันอีกเดี๋ยวกรรมนั้นจะตามสนองครับ เขาบอกว่า ถ้า ถ้าคุณไม่ต้องการสิ่งไหนอย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นเหมือนกับคนเขาให้ให้ดีใจกับความสำเร็จของคนอื่นเขาเขาจึงบอกว่าให้คิดบวกคนสมัยนี้เขาจะพูดกันบ่อยให้คิดบวกคิดบวกคิดบวกนะคิดบวกนะคิดบวกนะบางคนลุงเจริญก็ไม่เข้าใจ คิดบวกคืออะไรคิดบวกเราไปบวกเลขหรือบวกอะไรอ๋อคิดดีนั่นแหละ เออพระพุทธเจ้าเราก็บอกว่าคิดดีทำดีพูดดีทุกอย่างชีวิตนี้ ราบรื่น คิดดีทำดีพูดดีไม่คิดอิจฉาใครไม่คิดรังแกใคร ดีใจกับในสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นเห็นเขารถบ้าข้างบ้านซื้อรถป้ายแดงมาโอ้ยแล้วก็ดีใจด้วยโอ้ยดีใจอย่างสุดซึ้งเข้าไปแสดงความยินดีด้วยเงี้ย เออเห็นใครได้ดีก็ดีใจด้วยเห็นเขาตักบาตรทำบุญแล้วก็อนุโมสา อนุโมทนาสาธุด้วยเห็นเขาทำบุญนะไม่ใช่ว่าทำบุญเอาหน้าไปว่าอะไรอย่างนั้นมันอันอันนี้เราได้บาปเลยนะ <laughs> เขาเรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำเราจะแสดงความยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ว่าเป็นเรื่องดีนะเขาเรียกว่าคิดดีทำดีได้ดีแล้วก็จะได้ดีไปเอง เหมือนเมื่อกี้อะไรนะว่าลุงเจริญนะชอบขอชอบไม่ที่จริงไม่ขอหรอก ในลึกๆมันอยากช่วยเออ ไปทำงานบ้านนี้ที่บ้าน ผู้พันนะอะไรนายเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดือดร้อนนายจะช่วยไปฝากตัวฝากอะไรเป็นลูกน้องเขาเออขอเป็นนู่นทำนู่นทำนี่ทำรับใช้เขาเอาหน้าเนี่ยอยากเผื่อมีอะไรเขาช่วยเหลือเออ อย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่าเราไปขอ แต่ถ้าขอนี่เราคิดอยากได้หรือเราคิดขอเนี่ยมันในทฤษฎีของของฝรั่งของศาสนาพุทธเราก็เหมือนกันไม่ได้ ทฤษฎีเขาอ่ะยิ่งฮะ ศาสนาพุทธเรายิ่งให้ยิ่งให้ได้ครับว่าเออ ถ้าฝรั่งเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการสิ่งไหนคุณ เออคุณไม่ต้องการสิ่งไหนคุณอย่าทำอย่างนั้นกับคนอื่นนะเพราะมันจะย้อนกลับหาตัวหมดเออ ถ้าถ้าคุณ มัน ง่ายๆถ้าเราอยากได้รอยยิ้มเราก็ยิ้มให้เขาก่อนเออถ้าเราอยากให้เขาด่าเราก็ด่าให้เขาก่อนถ้าเราอยากให้เขาทำดี เราก็ทำดีให้เขาก่อนเออ ถ้าเราอยากให้เขากดติดตามเรา <laughs> เราก็กดติดตามเขาก่อนอืมมันมีหลักมันมีก็อย่างนี้แหละทำสิ่งไหนอย่าง ได้สิ่งนั้นทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีอย่าว่าทำชั่วดีกว่าทำชั่วมันแรงไปลุงเจริญไม่เคยไม่อยากพูดอะไรเรื่องไอ้นี้เนาะ แต่จะพูดเป็นกลางๆนะ แต่เรื่องลุงพลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคิดดีทำดี เดี๋ยววันที่สิบห้าแล้วก็จะรู้กันนะ สิบห้ารู้กันถ้าได้ข่าวดีแล้วก็ ดีอีกซื้อหวยอีก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เออลุงเจริญก็มาเนี่ย เมื่อกี้ลุงเจริญพูดไปยังไม่รู้คิดลืมนะ กินนมกินนมไม่นั่น นมอะไรนมเลยนั่นไม่ก็ดีอยู่ไม่ค่อยลืมแต่ก่อนขี้ลืมมากเลยโอ้ลงไปรถล็อกรถวันละสามครั้ง ล็อกรถวันละสามครั้ง เดี๋ยวเออแต่นี่มันไม่มีใครตัวอย่างมาให้ดูนมเนาะ ลงไปลงไปดูรถวันละสามครั้งนะโอ้เดี๋ยวก็ลงไปรถกูล็อกหรือยังว่าขึ้นมา ลงไปล็อกอีกมันไม่มีรีโมทไงแต่ก่อนอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำรีโมทละอยู่บนบ้านจะโง่ไปดูกดแป๊ม <laughs> กดแป๊มแป๊มล็อกบ่อยเพราะมันลืมเออไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ดูเวลาเยอะแล้วนี่ยี่สิบนาทีแล้ว งั้นลุงเจริญก็ ไม่มีอะไรพูดเนาะ ก็ จะพูดเรื่องลุงพลติดตามลุงพลนะช่วงนี้ยังไม่มีอะไรอยู่เดี๋ยวนี้มันสิบโมงแล้วเดี๋ยวจะไปดูลุงมงคลกดกอกก่อนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวลุงเจริญจะมามีอะไรก็จะมาคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ